MamBob Let's Go ออกจากโพธารามนิดเดียวเองนะหมู่บ้านแพะเลยอะ
อันนี้คืออะไร
หมู่บ้านแพะ
ถ้าเห็นสะพานแบบนี้คุณผู้ชมขามันคลาสสิกไปแล้วอ่ะมันกลายเป็นที่สำหรับถ่ายรูปไปแล้วผู้ใหญ่
ครับ
อันนี้ตั้งใจให้ถ่ายรูปใช่ไหม
ครับ
นั่นไง
เอาไว้เซลฟี่กัน
นี่
มา
ไงมันต้องอย่างนี้ ถ้ามาบ้านแพะนะมันต้องมีฉากนี้ใช่ไหม
ครับผม มันต้องมีนั่งเกียน
ใช่
มาเนี่ยนักท่องเที่ยวมาจะต้องได้นั่งเกียนทุกคน หอคอยนี้นะสร้างไว้ดูวิว
ค่ะ
มันจะได้หันวิว360องศา
เห็นรอบเลย
ของ รอบเลย
MamBob Let's Go.